สวัสดีคอคอมพิวเตอร์ทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคอเกมและสายกราฟิก Acer Nitro Lite 16 รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้คุ้มหรือไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ดีไซน์เท่บางเบาแต่แข็งแกร่ง หลายคนอาจจะคิดว่า gaming โน้ตบุ๊กต้องหนักแต่ Nitro Lite 16 กลับทำให้เราประหลาดใจ เพราะมันมาในดีไซน์ที่บางกว่าเดิมครับ น้ำหนักเบาแต่ยังคงความแข็งแรง และความดุดันในสไตล์ของ Nitro Series โดยน้ำหนักอยู่ที่ 1.95 กิโลกรัมเท่านั้นครับ แรงจัดด้วย CPU Intel Core i5 13420H ที่มาพร้อมกับ 8 Core 16 Thread ทำให้การเล่นเกมลื่นไหลเปิดโปรแกรมหนักๆ ก็ยังสบายๆ ไม่ต้องกลัวกระตุกครับ เล่นเกมกราฟิกสวยจัดการ์ดจอแยก Nvidia GeForce RTX 2050 4 GB GDDR6 ที่รองรับ Ray Tracing และ AI DLSS 3 ทำให้ภาพในเกมสมจริงสีสันสดใส frame rate สูงเหมาะสำหรับคอเกมมากๆครับ หน้าจอขนาด 16 นิ้วความละเอียด WUXGA 1920 x 1080 Panel เป็นแบบ IPS มีค่า refresh rate อยู่ที่ 165 Hz ให้ภาพคมชัด refresh rate สูงทำให้ภาพไหลลื่นสุดๆ เหมาะกับเกมแนว FPS ที่ต้องการตอบสนองที่เร็วที่สุดครับ แรมติดมา 16 GB ครับ DDR5 bus 4800 โดยที่ 8 GB on board มาและอีก 8 GB สามารถถอดเปลี่ยนได้ แต่ว่ารองรับสูงสุดได้แค่ 16 GB ครับ โดยไม่สามารถอัปเกรดได้แล้ว ขณะที่ความจุอยู่ที่ 512 GB เป็น NVMe Gen 4 เวอร์ชันใหม่บูตเครื่องไวโหลดเกมเร็วครับ Wi-Fi มาเป็นเวอร์ชัน6 ครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 พร้อมทุกพอร์ตการเชื่อมต่อที่จำเป็นครับ USB 3.2 2 ช่อง USB Type C 1 ช่อง ช่อง LAN RJ45 1 ช่อง และก็ Combo Jack 3.5 มิล 1 ช่องครับ โดยรุ่นนี้นะครับ charging เป็นแบบ Type C ครับ ระบบเครื่องเป็น Windows 11 Home ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ และทำสีฝาหลังใหม่เป็นสีที่เรียกว่า Tiger Lily Red ครับ อีกทั้งยังเพิ่มสีคีย์บอร์ด WASD ทาสีแดงฉ่ำมาเลยครับ ให้ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยที่รับประกัน 3 ปีแบบซ่อมถึงบ้านครับ สรุปนะครับ Acer Nitro Lite 16 เหมาะสำหรับคอเกมที่อยากได้gaming โน้ตบุ๊กแรงๆ ราคาไม่แรงเกินไป สายทำงานตัดต่อกราฟิก หรือคนที่ชอบจอใหญ่ refresh rate สูง ใช้เล่นเกมและทำงานในเครื่องเดียว รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ รายละเอียดเพิ่มเติมจะอยู่ตรง description ด้านล่างนะครับ และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ